น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ใฝ่เรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีค่ะนักเรียนม.2 ทุกคนอาเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของ histogram นะคะการนำเสนอข้อมูลในรูปของ histogram นะคะ เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่า histogram มันเป็นอย่างไร นักเรียนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกันนะคะว่า histogram เป็นยังไง แล้ว histogram นี้ จะทำให้ข้อมูลของเราอยู่ในรูปอย่างง่ายได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ
Hi Hi สวัสดีม.2 ทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ by ครูเพลงจุฬาเย้ สำหรับ EP ที่ 3 นะคะ เรามาสู่เรื่องของ histogram กันแล้ว เอ๊ะ ใครยังไม่ดู EP แรกนะคะ แผนภาพจุด dot plot หรือ EP ที่ 2 แผนภาพต้นใบ stem and leaf plot ครูจับตาดูอยู่นะ ใครยังไม่ดูกดเข้าไปดูที่ลิงก์ข้างล่างนี้ หรือกดที่ playlist ของครูเพลงก็ได้นะคะ และก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือน ติ้ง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 เพื่อรอรับบทเรียนที่ครูจะอัปเดตให้ได้เรียนก่อนใครในห้องเลยเกิดใครน่ารักใจดีก็ช่วยกดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูเพลงหน่อยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กับ histogram ชื่อกิ๊บเก๋ยูเรกากันเลยดีกว่า go สำหรับ histogram นะคะ เป็นการนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณอีกหนึ่งรูปแบบ รูปแบบสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือนำเสนอข้อมูลในกรณีที่ข้อมูลมันเยอะมากมายมหาศาล โดยเราจะใช้แผนภูมิแท่งปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยในการนำเสนอข้อมูลทำยังไงล่ะคะครูเพลงครูแบ่งออกมาให้ทั้งหมด3 step ดังนี้ step แรกนะคะ แบ่งข้อมูลเป็นช่วง คุ้นๆไหมคล้ายๆ dot plot เนอะแผนภาพจุด แบ่งเป็นช่วงให้แต่ละช่วงมีขนาดเท่ากัน หรือเราสามารถใช้ข้อมูลแต่ละตัวนั้น ใช้ในการสร้างแทนช่วงได้เลยใช้ยังไงเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะคะ ไม่ต้องห่วง step ที่ 2 นับความถี่ของจำนวนข้อมูลแต่ละตัวหรือแต่ละช่วงนั่นเอง นับความถี่ตึ๊ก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 ว่ามีกี่ตัว step สุดท้ายนะคะ เขียนแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากเขียนลงมา โดยบนตำแหน่งที่แสดงค่าของข้อมูลเนี่ยให้ความสูงของแท่งนี้นะคะ คือความถี่ที่เรานับได้ในข้อที่ 2 ใครยังมองไม่เห็นภาพไปดูตัวอย่างโจทย์กันเลย go ค่ะสำหรับตัวอย่างที่ 3 นะคะ จากการทดลองโยนลูกเต๋า1ลูกหรือทอยลูกเต๋าทั้งหมด 40 ครั้งเป็นดังบนจอที่ทุกคนเห็นนี้นะคะ จงสร้างฮิสโตแกรมแสดงจำนวนแต้มที่เกิดขึ้น ซึ่งหนูจะเห็นได้ว่าโจทย์ข้อนี้แต้มที่เกิดขึ้นมันค่อนข้างกระจัดกระจายวุ่นวายมากเลย เราจะใช้ฮิสโตแกรมมาช่วยในการนำเสนอข้อมูลของแต้มลูกเต๋าที่เขาทดลองโยนทั้งหมด 40 ครั้งนะคะ ใครยังจำ step ไม่ได้ครูทวนให้ 3 step สั้นๆ step แรกแบ่งข้อมูลเป็นช่วง step ที่ 2 นับความถี่ของข้อมูล และ step สุดท้ายคือเขียนแท่งสี่เหลี่ยม โดยความสูงแทนความถี่ที่ได้นั่นเอง มาเริ่มกันเราจะทำ step 1 กับ 2 ไปพร้อมกันเลยนะคะ ก็คือจะแบ่งข้อมูลเป็นช่วงและนับความถี่ของข้อมูล นักเรียนสังเกตนะคะ ลูกเต๋าที่มันทดลองทอยออกมาแต่ละหน้ามันจะขึ้นข้อมูล 1 ก็คือแต้ม 1 ไปถึงแต้ม 6 ก็คือข้อมูล 6 นะคะ ดังนั้นเราจะใช้ข้อมูลหรือแต้มที่มันหงายขึ้นเนี่ยแทนช่วงเลย ก็นับเลยว่าข้อมูลเนี่ยที่ขึ้นแต้ม 1 เนี่ยมีความถี่เท่าไหร่ก็คือนับว่ามีกี่ตัว บนแถวแรกจะมี 1 2 3 4 5 แถว 2 6 7 8 ซึ่งมันมีทั้งหมด 8 ตัว ดังนั้นข้อมูล 1 ก็มีความถี่ 8 ตัวนั่นเองหรือ 8 จำนวนเราจะนับแบบนี้ไปจนถึงแต้ม 6 เลย ไปสู่ข้อมูล 2 ค่ะ นับเลย มีกี่ตัว ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเฉลย 8 ตัวตรงกันไหมคะ ไปต่อนะ ใครนับไวไปสู่ข้อมูล 3 แชวบมีกี่ตัว 5 ตัวนั่นเองข้อมูล 4 ค่ะ ไปซิข้อมูล 4 มีกี่ตัว เฉลย ข้อมูล 4 มีทั้งหมด 7 ตัว เก่งมาก ข้อมูล 5 ค่ะ ข้อมูล 5 มีกี่ตัว เฉลย มี 5 ตัวนะและข้อมูลตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือตัวที่เหลือจะมีทั้งหมด 7 ตัวนั่นเอง ทันไหมคะ ข้อมูลตัวสุดท้ายข้อมูลที่ 6 เนอะเมื่อเรานับ step 1 step 2 มาเรียบร้อยแล้ว เราจะได้ความถี่ของข้อมูลแต่ละตัว ทีนี้ step สุดท้ายนะคะ เราจะมาเขียนแท่งสี่เหลี่ยมนั่นเอง ซึ่งแท่งสี่เหลี่ยมนี้ก็คือความสูงก็คือแกน y เนี่ยจะแทนความถี่ ส่วนแกน x ก็คือจะเป็นช่วงค่ะ หรือในที่นี้เราใช้ข้อมูลแต่ละตัวเลยก็คือข้อมูล 1 ข้อมูล 2 ข้อมูล 3 ไปถึงข้อมูล 6 ก็คือแต้ม 1 แต้ม 2 แต้ม 3 ไปถึงแต้ม 6 หนูจะได้กราฟแกน x และแกน y ของ histogram ดังนี้นะคะชวบแนวตั้งคือความถี่นะเราเห็นไหมว่าสูงสุดของเราคือ 8 ตัว ดังนั้นมันก็ขึ้นไปถึงจาก 0 ไปถึง 8 ส่วนแนวนอนก็คือแกน x ของเรา ข้อมูลก็คือขึ้นแต้ม 1 ถึงแต้ม 6 ก็คือข้อมูล 1 ถึงข้อมูล 6 ทีนี้นะคะเราจะเอาความสูงของแต่ละแท่งนี้คือความถี่เริ่มแต่ข้อมูล 1 มีความถี่ 8 ตัว ดังนั้นมันก็จะขึ้นกราฟสูงไปถึงขีด 8 ชวับ นี่มาแล้วข้อมูล 1 ไปต่อข้อมูล 2 ชวับ ข้อมูล 3 ถึง 5 ชวับ ข้อมูล 4 ถึง 7 ฟับ ข้อมูล 5 ถึง 5 ฟับ เอฟเฟกต์แบบครูเพลง แล้วข้อมูลตัวสุดท้ายถึง 7 ฟับ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ ลักษณะกราฟที่ได้ของหนูนั่นก็คือ histogram ในการแสดงจำนวนแต้มที่เกิดขึ้น ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัว histogram เนี่ยช่วยในการนำเสนอข้อมูลให้มันง่ายมากขึ้น เวลาหนูอ่านกราฟนะ หนูเห็นแท่งแรก ข้อมูล 1 ข้างล่าง มันสูงขึ้นไป 8 หนูก็นึกในหัวเลยว่ามี 1 เนี่ย เบิ้ลไปเลย 8 ตัว 1 1 1 1 1 1 1 1 8 ตัว มาดูข้อมูลที่ 5 บ้าง ข้อมูล 5 นะ แล้วกราฟมันขึ้นไปสูงถึงขีด 5 หนูก็นึกภาพในหัวว่ามีเลข 5 ทั้งหมดกี่ตัว 5 ตัว ตึ๊ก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 อย่างนี้เลย ข้อมูล 6 ขึ้นไปถึงขีด 7 ใช่ไหมคะ ดังนั้นก็มีเลข 6 นี้อยู่ 7 ตัว ตึ๊ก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 เนี่ย นี่ก็คือการใช้ฮิสโตแกรมมาช่วยในการนำเสนอข้อมูลจำนวนมหาศาลเยอะๆ ให้มันอ่านค่าได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยใช้ตัวแผนภูมิแท่งก็คือกราฟแท่งนั่นเองค่ะ
เป็นไงบ้างคะนักเรียนได้เรียนกันไปแล้วฮิสโตแกรมคืออะไรเอ่ย ก็คือ การแสดงการแจกแจงความถี่ด้วยกราฟหรือกราฟแท่งของเรานั่นเองนะคะโดยกราฟแท่งนั้น จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เรียงติดกันนะคะแล้วเราก็แทนค่าของ ข้อมูลนั่นเองนะคะเมื่อเราได้กราฟหรือ ได้กราฟแท่งออกมาแล้วเราก็ตอบคำถามเมื่อโจทย์เขาถามอะไรเราก็พยายามสังเกตจากกราฟนะคะแล้วก็ตอบคำถามว่าโจทย์เขาต้องการอะไรนะคะเดี๋ยวเพื่อเป็นการเสริมความเข้าใจนะคะครูให้พวกเราทำแบบฝึกหัดอยู่ในหน้าที่160นะคะ วันนี้ใจดีให้ข้อเดียวข้อ2ใหญ่นะคะ ลองพวกเราทำดูนะว่าข้อ2ใหญ่นี้จะได้กราฟแท่ง เป็นอย่างไรนะคะ เมื่อได้กราฟออกมาแล้วให้นักเรียนวาดกราฟก่อนนะเมื่อได้กราฟออกมาแล้วก็ตอบคำถามว่าคำถามเขาถามว่าอะไรตอบว่าอะไรนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ